ปีนี้ผลผลิต ได้ต้นละกี่กิโลครับ ต้นที่1ต้นที่2ต้นที่3ต้นที่4ต้นที่5
มันก็เป็นก้านยาวซะสอง
ประมาณ
สองต้น
ต้นต้นที่ดกที่สุดอะจะอยู่ประมาณ300กิโลนะถึง300 กิโล
300 อาจารย์แค่กอ
เพราะมันมีถึงประมาณ70ลูก
เออ
ค่ะ
70-80ลูก
ค่ะ
ต้นหนึ่ง
ต้นหนึ่งอะอยู่ประมาณ300โล
ค่ะ
300หมดเลยโอ้
ต้นที่สองขยับไปอีกถัดไป
สอง โอ้ได้เยอะโน่นนี่คนอื่นเนี่ย
ต้นใหญ่ใช่
คุณสมชายได้ 120ของอาจารย์ได้90เนาะ
ต้นใหญ่ ค่ะใช่ค่ะ
โอ้เกินคนอื่นเยอะมากเลยเอาไว้เยอะมากเลยแล้วหมายถึง
แต่อย่างต้นใหญ่
ก็ต้นพ่อสมบูรณ์ไงอาจารย์
มันเป็น ไม่ใช่ไม่ให้เอาไว้เยอะมากหมายความว่ามันเราสามารถเอาไว้เยอะได้เยอะเพราะว่ามันติดลูกมันออกดอกมันได้ใช่ไหม
จำนวนลูกก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่ลูกมันใหญ่
เออ
ลูกมันใหญ่
อ๋อ
ลูกมันจะใหญ่เพราะ
เออ
คุณภาพใบมันค่อนข้างดี
ครับ
ค่ะก้านยาวสองต้นนะคะพ่อ
มัน
กันยาสองต้นกันยาคือต้นนี้
ต้นนี้ต้นที่ริมที่หนูยืนเมื่อกี้
ต้นหนึ่งใช่ไหม จริงๆปุ๋ยสูตรที่เขาแนะนำอ่ะเขาจะแนะนำสูตร15 ต่อ 5 ต่อ 25เนาะไอ้สูตรที่เขาแนะนำถ้าสมมุติว่าเราของอาจารย์สุมิตราแกก็จะบอกว่าถ้าเราได้250 กิโลเราควรจะใส่ปุ๋ยสูตรนี้กี่กิโลต่อต้น
เขาจะมีสูตรใช่ไหมคะอาจารย์
มีสูตรอยู่
การใส่ปุ๋ยของที่สวนผมเนี่ย
ค่ะ
ผมทำกันเองในครอบครัวผมก็จะบอกกับ
อืม
ภรรยากับลูกสาวว่าถ้าเส้นผ่าศูนย์กลางขนาดนี้หนูต้องเพิ่มให้พออีก3ขีด2ขีด
อ๋อค่ะ
ไม่บอกว่าทั้งสวน1กิโล1กิโลครึ่งจะแบบนั้น
อ่าค่ะค่ะ
เออ
คนตัวใหญ่ก็ได้กินเท่ากับตัวเล็ก
ได้กินข้าวกับคนตัวเล็กใช่ไหมเออ
50ผลก็กินเท่ากับ100ผล
คือเวลาแนะนำมันก็จะพูดกลางๆเนาะแต่ว่าคนที่
อันนั้นคือสวนที่ใช้ระบบลูกจ้างคนงานทำ
ค่ะค่ะ
เออ แต่ถ้าสมมติว่าที่อยู่กับสวนมาตลอดเราก็รู้จะรู้ว่าต้นนี้ต้นเล็กต้นนี้ต้นใหญ่
ครับ
ค่ะ
คือจะไปใส่เหมือนกันก็ไม่ได้อย่างว่าแต่ว่า
ไม่ได้
โดยเฉลี่ยเวลาจะคำนวณปุ๋ยก็จะใช้ประมาณนี้แหละ
อายุ8ปี
ครับครับครับ
อายุ10 ปี
ค่ะค่ะ
เออใช่ใช่
แบบนี้
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าลองปรับดูก็ได้นะครับไม่ได้บอกว่าเราจะต้องเป็นแบบนี้แต่ว่าที่เขาดูจากดินดูจากอะไรแล้วเนี่ยกับการสูญเสียธาตุอาหารไปกับผลผลิตอ่ะเขาพบว่า ไออันนี้คือ N อันนี้คือ P อันนี้ K2O เนาะอันนี้ P2O อันนี้คือตัวกลางอ่ะตัวหน้าตัวกลางตัวท้าย ถ้าเราใส่แบบอื่นที่มันแตกต่างมากก็อาจจะลองดูก็ได้ว่าเนี้ย ที่เขาแนะนำคือ15 ต่อ 5 ต่อ
25ค่ะ
25 หรือ3 ต่อ 1 ต่อ 5 สูตรปุ๋ยที่เขาแนะนำแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับดินกับอะไรเหมือนกันนะแต่ว่าโดยทั่วไปอันนี้คือเขาแนะนำประมาณนี้3
ค่ะค่ะ อ่า
ต่อ 1 ต่อ 5 คือ อันนี้คือดูจากการสูญเสียธาตุอาหารแล้วด้วยนะสูญเสียธาตุอาหารหรือธาตุอาหารที่อยู่ในพืชในใบในอะไรเงี้ย
ค่ะ
ไอตัวกลางอะมันจะต่ำแต่ปรากฏว่าในดินกลับกลายเป็นว่าเวลาใส่ปุ๋ย
ค่ะ
ก็จะใส่เยอะก็จะทำให้ตัวกลางอะเยอะ
อ่า แต่จริงๆเนี่ยมันต้องการน้อยกว่าอันอื่นถูกไหมคะ
มันต้องการน้อยกว่าอันอื่น
ค่ะคือสัดส่วนมันแค่หนึ่งเองอันอื่นเนี่ยไนโตรเจนนี่ 3อันนี้ 5เนาะ
ครับ 3 ต่อ 1 ต่อ5 แต่ตัวสุดท้ายเนี่ยคือ5แต่ว่าปรากฏว่าตัวเนี้ยก็จะไม่พอเนาะโดยส่วนมากในสวน
ค่ะค่ะส่วนใหญ่จะไม่พอค่ะ
ก็ถ้าสมมุติว่ามีแนวทางจะปรับก็อาจจะลองปรับดูซิว่า
ค่ะ
ทุเรียนเนี่ย
เออ
มันเป็นพืชกินหวานกินมัน
ค่ะพ่อ
เพราะนั้นตัวโพแทสเนี่ยมันจะต้องกินหนัก
อืม เออ
เป็นพิเศษ
ฮะ
มันจะใช่ใช่ใช่
ค่ะค่ะค่ะ
เป็นพิเศษเลย
อืม
แล้วต้นสาวต้นแก่ก็จะกินแต่ละสูตรไม่เท่ากัน
อืมอืม
อืม
ต้นสาวต้องระวังไนโตรเจนพยายาม
อืม
ค่ะ
เออเออ
มาอย่างนั้นเปลือกหนาหนามใหญ่
ค่ะ
ครับ
หนามแตก
ค่ะ
อืม
เพราะว่าโดยธรรมชาติต้นสาวเอ็น
อืมอืม
ไนโตรเจนก็จะ
ไนโตรเจนนะพ่อนะ
เยอะแต่ส่วนใหญ่เท่าที่อาจารย์อธิบายมามันก็ถือว่าเดินถูกทางได้ 60% แล้วเนาะ
อืมอืม
ค่ะค่ะ
ได้ 60-70% แล้ว
อืม ครับ
อืม
ที่บอกว่าลดไนโตรเจนลงไปหลายตั้งหลายติดต่อกันหลายปีแล้วอ่ะมันก็อาจจะเพิ่มได้อยู่เนาะ
อันนั้น เกิดจากมโน
เออ <laughs>
ว่า สมุติฐานมาจากเราคิดว่าไนโตรเจนนะคือทำให้ทุเรียน
ค่ะ
เออ
ผมเนี่ย
อ่า
อ่อนแอแล้วก็เป็นโรคตาย
ค่ะ
เออใช่ใช่เพราะว่าไนโตรเจนมันเป็นโรค
อ๋อ
พอลดไนโตรเจนมาแล้วปีนี้เริ่มจะเอาผลผลิตต้นเริ่มดีขึ้นก็จะ
ง่ายอยู่
ค่ะ
เพิ่มเข้าไปนิดเพราะที่ผ่านรู้ว่าพอมาตรงกับงานวิจัยของอาจารย์ด้วยก็ทำให้
อืมอืม อืม
ค่ะ
รู้สึกว่าเราต้องเพิ่มแล้วล่ะ
ค่ะ
มาอย่างนั้นเราก็ปีแล้วปีเล่าปีแล้วปีเล่า
อืมอืม
ต้นไม่ตายจริงแต่ผลผลิตมันได้น้อยมาก
อืม
ได้น้อยเกินเหตุเกินควร
ทุเรียนเป็นไหมครับว่าปีนี้ผลผลิตดีปีถัดไปผลผลิตน้อยปีถัดไปผลผลิตสลับกันเป็นไหม
เป็นครับในกรณีที่ชาวสวนแบก
เป็นอยู่ใช่ไหม
ในชาวสวน
อ๋อชาวสวนใส่ไว้เยอะเกิน
เอาไว้เยอะเกินแบก
ค่ะ
คือไม่รู้จัก
เกิน
balance ให้มัน
ประเมินเกินไปว่าต้นนี้ควรจะเท่านี้แต่กลับไปเอาไว้มาก
อ่า ถ้า เออเออเพราะฉะนั้นพอ
มี
ปีที่ได้ก็จะไว้เยอะเลย
แต่ถ้าคนเอาไว้แบบเอาให้แหลงเหลือ
อ๋อเออเออเออ
เอาให้ลูกน้อยเอาให้แหลงเหลือเพราะเขาไม่เว้นวรรคนะ
จน จนไอ้
อืม
เขาไม่เว้น
ปีถัดไปยังไงก็ลดเนาะถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าเราสมมติว่าเอาไว้เยอะเกิน
ยังไงก็ลดครับปีเว้นปีแน่นอน
อ๋อแต่ถ้าสมมติว่า เรารู้ว่ามัน balance อยู่ตรงไหน
ทุเรียนเนี่ยแตกใบหนึ่งเนี่ยอาจารย์มันพอเดาถูกแล้วเห็นภาพปีหน้าแล้ว
อืม
ค่ะ
อ๋อ
ถ้าแตกแล้วใบถ่าย 100% ถ้าไม่ล่าก็ไม่มีดอกถ้าไม่ล่าก็ไม่มีดอกถ้ามีดอกก็ล่า
ช้ากว่าเพิ่นไปอีกเนาะพ่อเนาะ
ครับทุกคน
ถ้าเรารู้จัก balance ไม่มีปัญหาเรื่องดีไม่ดีครับปีเว้นปีเนาะ
ครับ ไอ้ตรงนี้กินความฟางมาก
<laughs> ถ้ารู้จัก
ตรงนี้กินความฟางมาก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เนี่ยตรงนี้
ถ้ารู้จัก balance เนี่ยถ้ารู้จักความเหมาะสมพอดีอ่ะ
โจทย์สั้นๆแต่คุยเป็นวัน
อ่า
<laughs>
คุยได้เป็นวันอืม ธาตุอาหารของพ่อดีดีแทบจะทุกอันเลย
เออ
เนาะ
ยกเว้นฟอสฟอรัสแต่ในพืชกับดี
ในใบน่ะเนาะ
ในใบไม่ใช่ในพืชเนาะในใบพูดถึงในใบเพราะว่า
ปีที่แล้วอ่ะ ของที่ขาสังกะสีเป็นทุกแปลงเป็นทุกยอด แม้แต่ไอ้แปลงที่เป็นพระเอกสวยที่สุดก็เป็น
ที่ใบหงิกๆเล็กๆ
ใบหยิกเป็นหยักเหลืองๆยอดแคะ
ดูง่ายมากเลยไอ้สังกะสีอ่ะ เดี๋ยวผมเอารูปมาให้ดู มันมีรูปอยู่ เนี่ยหนังสือเล่มนี้ครับ คือไม่ได้บอกว่าให้เป๊ะเนาะทำตามเป๊ะแต่ให้เป็น guideline เฉยๆอย่างยกตัวอย่างเช่น ถ้าผลผลิตทุเรียนกิโลกรัมต่อต้น ถ้าสมมติของลุงได้200อ่ะ มันก็ต้องใส่เยอะนะปุ๋ย เนี่ยปุ๋ยสูตร15 5 20อ่ะใส่ตั้งต้นละ10 ถึง 13 กิโลกรัมต่อต้น
เดือนนี้ต่อปีเนาะอาจารย์
ต่อปี ทีนี้จะไปแบ่งใส่เท่าไหร่ก็ประมาณหนึ่ง เล่มนี้คือเป็น guideline อ่ะเป็น guideline เฉยๆแต่ว่าก็จะเขียนออกมาตามหลักวิชาการอยู่ ของอาจารย์สุมิตราครับ นี่สังกะสี
ใช่
เห็นชัดไหม
นี่เขาส่วนนี้เขาแก้จนหายแล้วเนี่ย
เนี่ย
ชุด
เนี่ยใช่เลยใช่เลยใช่เลย
เจอที่แกลงหลังจากที่ไปเจอครั้งแรกก็แนะนำให้เกษตรกรสเปรย์พอสเปรย์ปุ๊บไปที่แตกมาใหม่ก็จะดีขึ้นเลยเห็นชัดว่าอ๋อ
สังกะสี
ใช่
เป็นทุกแปลงและหลังจากเสริมสังกะสีไปบ่อยครั้งหายทุกแปลงหมดเลยทุกแปลง
เนี่ยแมกนีเซียมจะเป็นเนี้ย แมกนีเซียมเนี่ยเป็นในใบแก่ เป็นที่ใบแก่
แต่มันถ้าคนไม่มีพื้นฐานเลยนี่มันวินิจฉัยยากจริงนะแมกกับแมงกานีสเนี่ยหรือไนโตรเจนก็คือ ไนโตรเจนก็มีส่วนเหมือนนะ
คือยิ่งปัญหาเรื่องธาตุอาหารคือมันไม่ได้ขาดธาตุเดียว <laughs> ถ้ามันขาดหลายธาตุเนี่ย ก็จะยิ่งหนักไปอีกบางทีก็จะวินิจฉัยยากอยู่ แต่ถ้าสมมติว่าเห็นชัดๆบางทีก็จะดูออก
เนี่ยมันมีอยู่เรื่องนึงที่พอไม่ใช่นักธาตุอาหารแต่ว่าพวกปลูกมะละกอหรือพวกปลูกทุเรียนอ่ะ 70% มาจากสวนยางมันก็ต้องมีการจุดมีการเผา พอมีการจุดมีการเผาเท่าทางที่เท่าต้องเกิด พอต้นไหนบังเอิญไปดึงดินมาทำโคกแล้วไปดึงเอาไอ้กองเผาเยอะๆอะไรจะเกิดขึ้นครับอาจารย์มันเหลืองอ๋อยเลย มันจับดินตรงนั้นมันด่างสุดๆไง
อ๋อ
พอมันด่างสุดๆด่างสุดๆปลูกบนกองขี้เถ้าอ่ะพี่ยาม
มันเป็นด่างใช่ใช่ พวกธาตุอาหารก็จะไม่เป็นประโยชน์
ไม่เป็นประโยชน์เลยมันก็จะเหลืองนั่งมองนั่งเลยแต่ในทางกลับกันนะไอ้พวกพืชเนี้ยไอ้พวกข้าวโพดพวกฟักทองพวกแตงกวามันชอบจริงๆมันงามมากนะ
มันชอบด่าง
ชอบด่างเนาะไอ้พืชไม้ผักไม้ล้มลุกพวกนี้มันชอบด่างนะ มะละกอนี่ไม่มีโคลอโรฟิลเลยนะ
เหรอ
ครับมะละกอที่ไปปลูก
มันขาดเหล็กอะดิ
ไม่มีโคลอโรฟิลเลย
เพราะว่ามันเป็นด่างเหล็กละลายมัน
แต่ชาวสวนเขาบอกชาวสวนที่เขาบอกมะละกอเป็นไวรัส
ทำไมผมถึงโชว์รูปนี้เพราะว่าในพืชมันพบน้อย
พบน้อย
ผมก็เลยเอ๊ะจะแสดงการแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเรา ตอนที่เราวิเคราะห์มันอาจจะยังไม่ได้สเปรย์ ถ้าไม่เจอก็ถือว่าดีโอเคละ